เนาะ รับมื้อนี้เมนูหยังบ่เมนูหยังครับหัวหน้ามื้อนี้เฮา
เมนูขนมจีน ขนมจีนเนื้อครับ
ขนมจีนเนื้อ
อืม
ปาตีโต
เคยกินว่าขนมจีนเนื้อ
พาทีมงานทีมงานมีเขียงเนื้อกินขนมจีนเนื้อดิ
เออ
ท่านมีในประวัติศาสตร์บ่นี่มีบ่เคยไปเสิร์ชโอ้
เออแม่ ว่าแม่เอ็นมันเนี่ย
ปาด
แทนลูกชิ้นได้เลยเนี่ยมัน
บ่
แม่น
จัง สำหรับ
ไม่ให้เพิ่น
ครัว
แต่เบิ่งนะครับนี่เคยกินบ่ผู้ใดบ่เคยกินกะ
ครัวบ้านสวน
โอ้ยมันใหม่ว่ะ
จังเลยมันติดหม้อแม่นบ่
ติดหม้อ
บ่เป็นหยัง
ไฟแห้งโพด เดี๋ยวสิตำสิหั่น
เนื้อโคตรเด้งเลยนะ
เด้งแล้วนะมาแต่ต้มเตาถ่านเนาะ
แต่ว่าหอมเป็นกลิ่นน้ำยาขนมจีนนะครับ
เอากับน้ำยาขนมจีนกระชายพริกกระชายหอม
โอ้ใส่มาแล้วโอ้นะ
ใส่มาแล้วถ้าต้มตำอย่างเดียว
อ๋อ
ใส่น้ำปลาแดกไปพร้อม ต้มใส่แล้วก็สิ เป็นเจ้าของเนื้อก็เฮ็ดเนื้อล่ะ ฉันมีหมู่เป็นเจ้าของซ่องก็ได้ถ่ายซ่อง <laughs> เดี๋ยวหาหมอไหมกันหมอนี่มันหน่อย
หมอหน่อยพอเด้อ
มาแล้ว
มื้อนี้ครับผมเอ้าทีมงานมาอีกแล้วพุ่นน่ะ สวดจานมาเลย ท้องขาวครับผมโหดดีเลยท้องขาวนี่ มื้อนั้นคลิปนั้นก็พาไปชมสวนแล้วครับสำหรับไอ้เฮ็ดคลิปที่3ที่ตั้งไอ้ชื่อซุ่มเลยอยู่เนาะ
เออว่าเป็นหยังดอก
ยังก่อนที่คุยกันเลยเมื่อคืนยังก่อน ยังครัวบ้านสวนปังบังฟาร์มเนาะ
เออ
เป็นบ่
หมอก็อยู่บ้านสวนเด้อ
หมอก็มองบ้านสวนดำคือเหลืออยู่นี่
<laughs> ซื้อมายังหน่อยจ้ะ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวมือมาทีนี่
ตายตาย
ตาหวานมาอีกแล้ว
อืม
โอ้ย
มากินนี่เนาะเขาปวดตับเขามากินเหล้ากินยาเขาอ่ะเขาซ้อเหล้าด้วย
โอ้ดีดีเลิกได้ก็เลิก
พอเขาปวดตับ
เราเล่าทุกวันเสาร์
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซื้อมาหน่อยโพด
โอ้จังเลย อันนี้เราไปตำหมดนี่เฮ้ยไง
ตำครับตำครับหมูนี่ก็สิหั่นครับนี่
หั่นตำใส่ของเขาเนาะ
เออ
โอ้นี่เดี๋ยวมือตำอีกแล้วนี่
มือตำไม่
เออ
มาจากเสริงสางเจ้าของสวนทุเรียนเนี่ยนะ
เจ้าของสวนทุเรียน
ตำมากินไม่ได้หรอกครับผม
อย่าง
เหลือขึ้นเพื่อเก่าเบิดทั้งแล้ว ใส่กันใส่แนวพีครับ
ได้นี่ก็เต็มหมอยเลยดิ โอ้ยเงินไหลมา
พูดได้เราอยากใส่
เสียผักเสียผักโอ้ยเอ็นแก้วสุดยอดเลยเนาะ
เย็นแก้วนี่ ต้มแก่ข้าวกัน นี่เรามึงน้ำก็จะเอาน้ำนี่เราเฮ็ดน้ำขนมจีนเลย
บ่
เดี๋ยวตำเดี๋ยวจะเบิ่งขั้นตอนต่อไป
โอเคโอเคโอเคครับ
ขนมจีน
หมอเอียงนี่ผมเบิ่งก่อนนี่ปาดตัวเดียวอันเดียวก็มีพี่น้อง
ผู้ใดขับรถออกไปมา
ลูกไส้
มีคิวอ่ะ ดู
ตำเครื่องตำเครื่อง
กันนะ ไอ้คอลอกกันนะ เตะแล้วลุงหมาจะทำ
ก็ตำสูงความลงเฮ็ดจังได
ตำๆเนาะ
โอ้อันตราย ผมตำบ่
ว่าตำมันตัวท้ายอย่างเดียว
โอ้ ตอนนี้กำลังตำ พริก
เอาสากไว้มือเด้อพี่น้องเด้อตำจังบ่เด่นใส่มือ หาตามเสียมหักก็ได้หาหยังก็ได้ยาวๆตำแหลกดีขนาดเลยบ่ฟงความ
บ่ฟง
ขนาดครกน้อยๆเด้
มันฟงได้ไอ้นี่แหละฟงเข้าตานี่แหล้ว
มีฟงแล้วเข้าตามือกล้อง
เออ เผ็ดอีกแล้วนี่เนาะ
โอ้
ซุ่มเฮานี่ต้องเผ็ดอย่างเดียวบ่เน้นเผ็ดบ่
แม่นๆบ่เผ็ดบ่ได้ครับ กินขนมเส้นบ่เผ็ดคือ ต้องไปกิน
หอมมากเลย บ่ต้อง
นี่ก็มีกระชายครับกับ กระชายท่านได้ใส่หลายดอกใส่บักพริกตำบักพริกก่อน
แต่ผมมักกระชาย ขนมจีนขนมจีนกระชายเยอะๆแซ่บ
ใส่หลายมันก็หืน
เนาะ คนใส่เลยเหรอ
เอาไว้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายเวลาเราสิปรุงคลุกใส่
นั่นน่ะคำเอาตำเลยเลยพี่น้อง
บ่ทันได้เป๊กพี่น้องเอ้ย
มือสั่นบ่เนี่ย
ซื้อเบียร์
มือสั่นบ่
ฮะ
มือสั่นบ่
เออสั่นนี่
ห่วยเว้าตายยากมาแล้วพุ่นน่ะ ป๊าด ยกลังอีหลีนึกว่าเป็นถาดยกเป็นลังเลย มาแล้ว
พอถึง มันสิมีเศษเนื้อ
อ๋อเนื้อก้อนนี่เนาะสเต็ปต่อไปครับ
ก็จำเพชร ปลากับเนื้อปลาล่ะครับนี่
แล้วเขาใส่เป็นเนื้องัว
แม่น พวกเอ็นๆนี่ก็เอาไว้แต่เฮ็ดไอ้เป็นซ้ำลูกชิ้นน่ะซ้ำขาไก่น่ะ
อ๋อ
ผู้ใดมาห่อข้าวมากิน
นึ่งฮอดข้าวไว้ถ่ามันได้เด็ด นานมาหลาย
เออ ถ่าทุกคน จนนอนได้ตื่นหนึ่งดิ
ของขาวไว้อีกแล้วอยากแทนนะ
ครับ
น้ำลายแตกเลยนะ
หั่นไว้ อย่าไปใกล้นะมันกล่องอยู่มันไปตา
นั่งวางเลยเหรอ
มันบ่เน้นนี่หรอก
เอา ลุย
นี่ครับ สันสากตำบ่ได้ดอก ต้องเอาสากแบบนี้ สากพิเศษ สาก
อย่าเน้นใส่ตา
มาอยู่นะนะ
สากน้อยอย่าเน้นใส่ตาเนาะ
มาเต็มโคกเลย แข็งตั้งเลยตัวนี้
ก็เนื้อมันฟูเหรอ คือตำเนื้อปลาเนี่ย
โอ้ ตั้ง โอเค นี่ครับ เดี๋ยวผมจะรับหน้าที่หั่นอันนี้แล้วนี่ เอ็นแก้ว เอ็นแก้ว
ไปกินเขาขี้ข้านเบิ่ง
เปิดตำรับรสก่อน
ลงคลิปแล้วบ่
ท่านมีคนตัดให้อยู่
ใช่ตัดอยู่บ่
แม่น
ตัวนี้ฮะ เอาเบิ่งอันนี้ก่อนดีกว่า
อันไหนอีกล่ะ ให้ผมไปทีละสเต็ปก่อนเนี่ย
เออ ก่อนนั่นแหละ ว่าสิใช่นี่นะ
ไหน
ไปมันแล้ว
เทคนิคบ่
มันเย็น เย็นเป็นมันเลย เป็นไข่
โอ้
เวลาถึงสิมัน มันสิ ก็เห็นว่าเมนูขนมจีนเนี่ย
เอาตำเสร็จแล้วครับพี่น้อง
ตำแต่สิผัดกันครับบัด
โอ้ผัดยังหอมอ่ะ
ผัดให้มันหอม
หลายขั้นตอนตัวนี้กินยากอยู่เด้นี่เนาะ
ยากครับแซ่บ
ต้มจักชั่วโมงเนื้อวันเสาร์
โอ้หลายชั่วโมงนึงแต่มันบ่ฟูงามปานนี้เด้
โอ้
ต้มถ่ายเจ้าเสาหัดค่ำมันแล้ว
โอ้
เอาเด้อจะเผาตายเด้อ
อืม
เดี๋ยวสิเอานี่ใส่
โอ้บ่ให้ทายบ่เป็นความลับบ่
บ่แม่นมันสิยาวโพดนะ
บ่แม่น อ๋อตัดต่อยากเนาะแม่นอยู่
นี่ครับการเอาไปผัดเนี่ยเขาเอากะทิใส่นี่ครับ
โอ้สายกับเขาพอดี นี่ครับ
มาผัดนี่ก่อนนะเอาไปเทใส่หม้อ
นะทำแดดเดียวครับ โอเคโอเคเดี๋ยวผมเอาไปให้ด้วยแดดเดียว2 โลเนาะโอเคได้ครับแล้วก็3ชั้นเนาะ
โต๊ะว่าสร้างว่า
โอเคครับครับครับ
เป็นเส้นที่ขนาดได้ป่ะ
ไอ้แดดเดียวส่งให้150ครับผม โอเคครับครับครับโอเคครับ
รีบยกรีบยก มาเด้อทางนั้นน่ะจะพอท้ายไปคลิปหลายไปยกเบียร์ก่อน
<laughs> ทีมงาน
นั่งดิเกม
มาพี่ครับมาพี่
เป้ายกเป้ายกเป้าเบิร์ด
ไปผู้ใดไปตีเกมมัน
อ๋อ
ไปอยู่บ้านนะครับไป
แบตก็เหมือนพ่อแบตที่นี่ตายแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้บ่ทันผัดเสร็จผัดเสร็จแล้วบ่นี่เด้คนเบิ่งเนี่ย
จบ
ผัด
ผัดแล้วครับเนี่ยว่านแบตอันกล้องหมด
อืม
ผัดแล้ววันนี้ก็เอาเทใส่หม้อน้ำครับหม้อน้ำซุปที่เราต้มเนื้อนะครับ
อืม
ตามหอมตามหยังใส่นี่ครับ
เป็นเส้นเป็นเส้นเลยเนาะ
อุ้ยแต่ว่าเนื้อคักก็ปลาคออีกว่ะ
โอ้เดี๋ยวลองชิมมันก็ฮู้ดอก
เดี๋ยวลองซิมมันก็สิ
โอ้จังจังจัง
แต่ว่าบ่พลาดแล้วนี่แบบ
โอ้เฮ็ด
กลับบ้านแล้ว
เมนูใหม่ล่าสุดเลยเด่น เมนูแปลกของเรา
ขนมจีนเนื้อ
เนี่ยขนมจีนเนื้อ
เดี๋ยวนี่ใส่ป่ะนี่เดี๋ยวเด้อ
ได้
เอาลูกชิ้นใส่
โอ้
เอ็นแก้วนี่
เบิดชุดนี่แล้วนี่
โอ้เอ็นแก้วเทใส่ลงเลย
เทใส่เลย เอ็นแก้วพวกเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยเหรอครับนี่ แต่เบิ่งว่ามันสิเด็ดปานใด
ยกเสีย
เอาซิมแล้วบ่
ไก่
ได้กินเนื้อมาเต็มๆเลยครับ
โอ้กินเนี่ยแล้วโอ้เลยมา
แม่น
ใส่ผักบ่ที่นี่
ใส่ผักต้นหอมกระชายใส่กระชายทุบครับ
อืม
แล้วก็ใส่มันบ่นัวปานใด นี่เอาปลาแดกใส่ครับ
ต้องบอกยี่ห้อบ่นี่
บ่ครับบ่ดอกบ่ได้ นัวบัดนี้
เอาแขนดินมาต้องดี
ต้องเอาบักพริกทอดนะครับอันนี้คือน้ำยาปลานะครับปลาแล้วใส่กับแดงๆนี่คือ
ทำเวลา
ปลากะทิ
แดงๆนี่คือไอ้พริก
พริก แม่น
ครับ มึงไง
อืม
มึงไง
เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ
เจ้าเบิ่งในเอ็นแก้วมันนะพุ่น้
เอ ย
มีลูกชิ้นน่ะเนาะ
อันนี้ไปเฮ็ดกินนำได้เลยนี่เนาะแบบนี้เนาะตอนแรกบ่คิดว่าจะออกมาแบบนี้เลย
โอ้ย เอ้าผมว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะ
เออตามภาพตาม
ผมเป็นเชฟเนาะ
โอ้เชลฟเชลฟ
จังไดมันก็ต้องแซ่บ
โอ้หอมหอมเตะดังเลยเกือบหายหลังมาหั่นนี่ดีเลยหลักดี
<laughs> ก็ตัดใจหงายตึมเลย
เออเสียดังเพราะว่าหลักดีเลยว่าลม
เบิ่งเอ็นมันน่องลายครับ
จักคืออีหยังหนองลายบ่จัก
ยอด
หนังงัวบ่
แม่คุณ
คัดพิเศษให้เลยเมื่อวานสับมา เอาแต่แบบของแท้มาเลยเนาะพุ่นนะ เออ
เบิ่งเนื้อมันฟูดีไหมเบิ่งเนื้อเส้นไหม
เนาะ
บ่ต้องมองเลยนะ มันก็แย่อยู่นะ
ใหญ่อยู่ โอ้เขาเข้าจังซี่บ่นี่
โอ้ย
มือนั่นมาบ่มีหม่องเข้าวะปลาย้อนบักตูมเก็บผักไว้นำเด้อกินกับก้อยเฮาลาบ
พุ่นบักไว้เว้อพุ่นข้างหลังพุ่นครับ
โอ้
เอาเก็บบักพริกก่อนบักเบื่อที่หลัง
บักพริกต้นนี่คือสิตายแล้วนี่มันคือเหี่ยวๆ
เหี่ยวๆเก็บนี่ก่อนเดี๋ยวนี่เด้อพริกเนื้องามไทยงามๆแหมไทยกี่ให้ไทยอย่าง
เออ แม่นอยู่
แหมหมดแดงคันนี้
<laughs> ใส่งามแม่ที่
เก็บต้นไม้ต้นนี้บ่ได้บ่ก่อนนะ
<laughs> สอนกันต่อสอนกันต่อหน้าเลยเว้ย <laughs> บ่ตัดออกเลยนี่
คือว่าโหด ต้นงามๆบ่ทายนะต้นกี่ให้
<laughs> เอาก็สงสัยกูก็สงสัยแล้ว เนี่ย เออ
หอม
มาไก่บ่ได้เด้อหมาเฮาหมาให้เลยเนี่ย โอ้สะเดาก็มีนั่นน่ะมีครบเลยเด้อนี่แล้วแก้มลาบเฮา
นอนเลยอย่างสะเดาไปอยู่ตอน
รอยเลือดเลยมีแต่ส่วนสำคัญเลยมัน
โอ้เกี่ยวลาบอีกก้อยอีกโอ้ตาย กลับบ้านไงบ่นอนที่นี่ แต่ว่าจะกลับเที่ยงนี่
เออ
มันจนบ่าย
ตอนนี้มัน 11:45 แล้ว
เที่ยง เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว
ว่า
เดี๋ยวสิบ่ายโมงเจ้าเลย
โอ้ยบ้านสวนนี่ดีครับนี่นะครัวบ้านสวนเป็นซี่ล่ะปังปังครัวบ้านสวนนะครับ
สองเก้าอีกแล้ว
ครัวบ้านสวนปังปังฟาร์มโอ้บักหลายดีว่ะเบิ่งดิ
นี่คุณแนวผัก
โอ้นายแบบเฮาก็เลย
โอ้ยถ่ายตัวใหญ่คน
<laughs> รุ่นนี้ยังอายบ่เอาไปบ่นี่สะเดา
เอาเก็บไปว่าจะกินเก็บยอดเก็บยังไปตัว
เนาะมันขาดขมบ่พอเนาะ ก็สิว่าแซ่บเด้อห้าวไปนี่แซ่บเด้นี่ มันเด็ดมันแตกตัว
เด็กผมว่าตายหรอกเด็ดไปข้างรถ
เออ บักเบือเอาหลายใบอยู่บ่
เก็บไม่รอด ก็ต้อง กำนึงอยู่แล้วผม
กำหนึ่งนะ
ใส่หมอใส่หมอ
บักเบือเพิ่นจะไปซอยใส่ลาบเด้
ไปล่าแล้วไม่ต้องเอาอะไรแล้วเอาไปกำนึงแหละไปรอด
โอ้บักเบือมันแตกนอนเลย หายากเลยครับใบบักเบือ ปลูกไปสำหรับเฮ็ดลาบก้อยโดยตรงเลยนี่ เอาเพิ่นว่าให้หักกิ่งไปมันบ่
ไปเลยครับจะไหนได้เบิดเลย พอแล้ว ใช้เวลามันดอก
ก็ยังว่าล่ะ ลาบหน่อยๆได้ไหมพอแซ่บๆเนี่ย
หอม ข้าวหอมข้าวหอมหอม
ตูมาเลยตูมาเลย โอ้ยอมบักตูม แมันเด็ดมันแตกครับตัวนี้ แตกยอดแดงยิ่งเครื่องอยู่ กินกับก้อยกับลาบแซ่บ มีมันหลายทางนี้ ยอดแดงยิ่งเครื่องอยู่ ห่าวคำใหญ่ๆม่วนใส่กับลาบ หอมอีหลีมันเป็นหอมๆเลยครับหอมมันๆตูม แต่ละลาบเขาเฮ็ดขายเขาสิมีใส่จานตลอดหมู่นี่ ก่อนนี่เส้น ชิมนะครับนี่นะ นี่น้ำยาเขาเสร็จแล้ว เป็นเส้นๆนี่ ทาง ผักตามกุน งูดิเอ็นแก้วเด้งๆเลย มาแซ่บๆทีนี้
สุมจานก่อนสุมจาน
เออซุปจานก่อนนี่ โอ้ใส่เลยเด้อ เป่าพอดี มันเป่า
เด็กค่ายเอาคืนนี่
โอ้อีหลีได้ค่ายแท้เลยจุกเบิ่งแล้ว
โอ้กินคำใหญ่ครับว่ะ อย่าออกปองเก่าเด้อกินเบียร์หากออกขึ้นเก่าก็ได้เด้อน่ะ <laughs> ออกฮอดดังออกฮอดปากยากอีกแล้ว ปาด จับหนึ่งสองจับนะเบิดนะคำสองคำเบิดว่าซั่นนี่แหม
จับน้องจับน้อง
พริกทอดครับผม
หอมอีหลี เอาน้ำปลาใส่น้ำใหม่
เบิ่งในสั่งไงเขาซีมครับผม นี่
ช่างเจร้อยเมียครับ
ช่างเจร้อยเมียเลยเหรอ
ร้อยเมีย
โอ้โหจีหลี
ต้องยูทูบนะช่างเจร้อยเมียครับอย่าจะตัดออกครับนี่อย่าตัดออก
ตัดออกไม่ได้
ตัดออกไม่ได้
โอเคโอเคกินคำเดียวเศร้าเลยบอกช่างเจร้อยเมีย
กันสร้างเจร้อยเมียเนี่ยไอ้ joe channel นี่102เมีย
joe channel กินขาดเด้ joe channel น่ะ
ไอ้ยังอีก
ใส่เงี้ยเนื้อกระเถือกเนื้อยังกระเถือกเบิดเนาะ แต่เนื้อน่ะได้เยอะกว่า
joe channel 102เมีย
คนร้อยหนึ่งคนร้อยเอ็ดจะใส่ก่อนพิษณุโลกว่ะ คนที่1101อยู่พิษณุโลก
เออคนไหนอีก
102อยู่ใส่นี่
แซ่บปะ
โอ้ยจะไม่ได้ซิมอยู่
เป็นไงช่างเจแซ่บปะ
สุดยอดเลยครับ
เจ้าเลยโอ้ลูกโดดตามอีกแซ่บเลยเด็ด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  นี่ครับบรรยากาศยัง
กิน
แต่จุดประสงค์มือนี่เข้ามาอย่างมาเบิ่งไก่มั้
มาเอาไก่
มาเบิ่งไก่ครับ
มาเอาไก่ตัวเดียวครับบ้าน
เดี๋ยวเราถึงมอมเหล่ากลับบ้าน
ว่าจะมาม่อม
มาเอาไก่หรือเปล่าครับ
มาม่อมเอาไก่จาก
ก็เลยมอม
ที่บอลในเรียมนี่ทุเรียนเสืองสาง
บ่เลยม่อมเลยคือซื้อมาเป็นลัง
เอาของขวัญของเขาแต่มาน้ำกันแหละไปลักของเขามาฝาก
เออ โอ้เมนูเด็ด
อันนี้คือบีต้มเองครับต้มใส่เพียไปเลยครับที่เคยนั่นแหละเดี๋ยวมื้อใดว่างๆนี่ให้เสี่ยโจแล้วนั่นให้เบิ่งครับ ว่าเฮาเฮ็ดบ่ต้องไปใส่บีใส่หยังใส่เพียครับเพื่อว่าต้มใส่บีเรียบร้อยเลย
สงสัยถือหัวหาว
สูตรเด็ดสูตรเด็ด
เนอะ เจอหัวหาวนี่ก็กินหัวหาวนี่มันจะ
โอ้ยผมจะลดหน่อยโพดเอามา
โอ้บ่ต้องเน้นถุงเจริญบ่ เน้นบ่นี่
บ่ก็เน้นแหน่จักหน่อยล่ะ
เป็น
มาเฮาบ่ มาเฮาบ่เป็นคนอันนั้น
โอ้แม่น
เออ
อยู่หน้ากล้องหิวไว้บ่
มาเฮาบ่ก็เรียนจริงเรียนบ่จริงเฮาบ่เว้าเด้
แม่น
อันนี้คือซอยตัวใหญ่เลยครับนี่
เออ รอยเลือดรอยเลือด
พริกข้าวคั่วก็
โอ้
พริกก็พยายามคั่วให้มัน
คั่ว
ใหม่ๆจังซี่นะครับ
ดำเลยเขาคั่วมานี่
มันดำๆใหม่ๆมันจังหอม
คั่วเอง
อันนี้เคฟร้านแซ่บคักๆละเอียดสนามบินเขามาคั่วไปถ่าเนี่ย
ป้าดจัง
ใส่ได้เขาคั่วอะไรเขาคั่วเทียนอ่ะ แซ่บแต่ว่า
หอมหอมหอมข้าวคั่วหอมครับ
เดี๋ยวเด้อ
ไม่เดือดดีกว่า
เอาผู้ใดจามอ่ะ
โอ้ยคือหอมโพดเลย หอมโพด
ขาดบ่ได้กับใบบักเวอร์นะครับเด้ออยู่นี่
โอ้
ไม่ตอนนี้งาน ร้านอยู่ ผมเคลียร์งานไม่ทันเลย
เดี๋ยวเลย ผมเหลือไม่แค่ถุงเดียวบ่
สองถุงแต่ว่าใส่ถุงเดียวนะหลายๆมันก็แซ่บบ่ค่อยมักเนี่ย
เอาได้ได้ได้
เดี๋ยวหาน้ำข้างๆแถวนี้ก็ได้ดอก
แม่นผู้ใดบอกว่าเขาหัวจัดเลย เริ่มออกลูกลูกเร่งๆแล้วตอนนี้
เอาซิมัน เอาซิใหม่ก็ได้
เออจัดเลย
ใหญ่ดีว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมนะ เอาเดี๋ยว
จางไว้หนึ่ง
เอาเดี๋ยวมีใช้ลอกก่อนแต่อีเสียมเนาะ
เบาอีหลีเบาอีหลี
เออเออ
ท่านใส่ปลาอยู่เนาะ
เมียนกินต้องกินให้แซ่บเลยเนาะ
อืม ครับ ขาดอย่างเดียวเนี่ย ไข่หลังมันกับตับ
โอ้ไข่หลังกับตับเลยเหรอ
สิ้นสันนวล
สีสันอ่อนๆเนาะโอ้
อ่ะ
นี่
ที่บอกว่าบ่เคยกินลาบแซ่บปานนี้เสีย
อีหลีเนาะ
อีหลี
สุดยอดเลยพี่ใส่จริงลิงเลยครับเนี่ย
เอานี่ผักเก็บมาหั่น มีใบบักเบอร์ครับ รู้จักเคยเห็นบ่ใบบักเบอร์
คิ้วปุ๊บยังไม่เว้ยนี่
หอม
ผักกระเดากินหยังก็แซ่บ
ผมไม่ผมขาด
กินบ่
อีกเรื่อง
ชอบครับ
แซ่บอีหลีว่ะ
ขำ ชอบครับ
แซ่บป่ะแซ่บป่ะ
ตับยันเนาะ ตับยัน
คนเฮ็ดแซ่บก็ย่องคนเฮ็ดน้ำแน่แซ่บ
อ๋อ มาเอือ
ผักหลายหมดย่านขายออกมา
มา ขม
ขมผักกระเดาแห้ง
มา
เกือบผักกระเดาเนาะไปยำก็อยากผักกระเดาสดเนาะ ตาย joe channel มาดังคืนรอบสองเพลงเหรอ
เซียนอันเฮ็ดอันมือที่อันเขียงอัน เสียโจรพ่อใหญ่เฮ็ดน่ะ มันเจอแบบนี้เข้าไปนี่โอ้ไปว่าเปลี่ยนหรอก
อืม
แซ่บอีหลี
โอ้โหพอดีเลย ไปเด็กใส่หมวกกันน็อกเลยไหมเอามาตั้งแต่ประกอบมาแข็งมาใส่หมวกกันน็อกเสีย
มันฮ้อนแดดฮ้อนแดด มาครับมากินน้ำกันครับอันนี้เพียพริกกับเจ็บอยู่ในสวนมันนะพริกย้ายปลูกไป
จะกินเบิร์ดแล้วเคลียร์เอาพี่กับเก็บยากข้อนแบบ พี่ห้ามกินของผมเบิร์ดนะ
แบบ
จงไว้พร้อมที่ห้องกับบ้านของพี่นี่
โอ้ มันไม่ได้ลูกโดดนะแต่ลูกโดดน้ำกรดมันจะแซ่บมาก เริ่มว่ามันถึงมันติดกว้างไง เป็นมัน
อ่าเอากินครับใส่น้ำยาไปครับทีนี้ฮะ
เออแจ๋ว
ง่ายเบสบอกชนะแล้ว
นานว่าแล้วไงแจ๋วเลย
200นี่นะ
ซุ้มเราผ่าน ชิมหมดที่นี่ มันเป็นซิมผมซิมข้ามหนึ่งเลย
บ่ซิม
อันนี้ปัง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 ที่ลงมาซิมเบิ่งครับ
เอาครับ
เฮ็ดประธานให้ซิมอยู่ครับ
ปังปังชิมให้ดูหน่อยครับทีนี้ครับดูการกินของปังปังฟาร์มนะครับ
บ่โหดครับกินแบบบ่มักย่องแหมกินธรรมดาผู้ใดกินมักย่องก็กิน
โอ้ ไม่ได้มักย่องเด้อกินแซ่บเด้อ
บ่นี่
ดูการกินของไอ้ปังปังฟาร์มก่อนครับอ่ะของพ่อครัวครับ
ปาด
วันเกียร์เสียบ ขอมุมอีก moment หน่อยครับผมถอดหมวกกินหน่อยครับ
หอม
เออเนี่ยบ่เห็นหน้าจิ
บ่
ไม่ค่อยหน้าหมวกบังหน้าไปหมดนะครับผมอยากดูหน้าพ่อครัวมากเลยกับทรงผม
เขาสิเห็น
ความรอบ่
ดูไฮไลท์ผมหน่อยครับเห็นหัว
หัวงอกครับ
อ๋อเดี๋ยวน้องเหรอ
ดูไฮไลท์ดูไฮไลท์
ครัวปันใส่หมวก
เอาเลยเดี๋ยว
อันนี้
เห็ดนาเห็ดไฮ
ครับผมครับ
รสชาติเนี่ยมันเด่นกันนี่นะ
อืม หอมเนาะ
จะกินได้นะครับผมว่า
ที่มันเจ้าสองกินแต่แสบเนาะ
ไปซ้ำเขาขาหมูเขาขางัวน่ะ
ควร
กินเป็นปะ
โอเคครับมา
ใส่แล้วคำ
แซ่บปะ
จากเบิ่งมือนิ่งมานิ่งทายบ่ถึงเป็นแล้ว
แซ่บคือเก่าอ่ะ คือเก่า
มัน
ทายบ่เคยทายเนาะ
มันมีการสั่นอยู่
คือแถวนี้บ่แซ่บมันปะ
เอากินไหมสด
เดี๋ยวไปเอาซ่อนกลางกัน
เนื้อ ผมคำแนะนำทางซ้ายผมว่านั่นดอก
เออเออ
ผมกินแต่ผู้ดีนะ
เบ้อ กินแบบจิ๊บๆเหรอ
บ่แต่ว่าแซ่บอีหลี
เพิ่มน้ำปลานิดนึง
แม่น
มันอยากจืดไปนิด
เจอเลย
เจเลย
เลยเล่นบ่
ใช้คำว่าเจอเลยจังเป็นหนาคนหา
<laughs>
เจ๊กินลาบดิบป่ะเนี่ย กิน
เนี่ยลาบดิบก็มาแล้วแซ่บ
ว่าอย่างนี้ว่าเอาไป
เนาะ
อยู่บัดว่าบันดงเนี่ยยุงก็หลาย
ลงหลายจังหน่อย
แมงวันก็หลาย แมงมุมก็หลาย
แมงมุมอยู่
กินข้าทั้งหลาย
เบียร์ไก่ตะเลียว
กินข้าวผัดเผ็ดเนาะผัดกินผัก
กินอย่างเดียวไอ้ตะเลี้ยวนะ
ไก่ สูงด้วย ระวังเลย
เลี้ยวมันยังตะเลี้ยวนะ
ไม่อยากกินหลายหรอก มันกินเบียร์บ่แซ่บ
แม่นอยู่
เอา ยกเบียร์ก่อนสั่น
อืมเออ
ยกเบียร์ก่อนรอก่อน
เอา
บางก่อนยกเบียร์ก่อนยกเบียร์ก่อนยกเบียร์ก่อนก่อน
มาชนมารวมทีม
บ่ได้หวังว่าสิ
เจมา
กินกับปุ้นนี่อยากกินเบียร์
มาเจ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เอาขอบคุณกับวางสั่งกินเบียร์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 
เดี๋ยว
น้องคิดตรงนี้เนี่ย
ปุ้นแซ่บ เบียร์กินเป็นบ่แก่
เป็นครับผม
เจกินไปทุกอย่าง
ยังเดือดติดแล้วทีนี้
เมียหลายก็ต้องกินให้เป็นตัวอย่าง
เจร้อยเมียเนาะ
บอเห็นดาวดกมันแน่ใครลงใครดวกกันสั่นน่ะ เดี๋ยวนี่จะพาไปแหมไปกับไอ้โจอยู่แล้วเนี่ยจังหวะนี้ เดี๋ยวนะขับกลับเองไปกับแม่โจเลย
มั่วอยู่ กูตัดออกมาได้อีกได้ดิ
เจ้ากับแหมกลับกับโค้งนั่งร้องขอบสวนขางแวะส่งพร้อม
เออ ครับขออยากไปแค่ครับผม เดี๋ยว